ไปกันเด้อดุกดิก มึงโดไปไหนวะ
พ่อเอกว่า
โดแลนไปทางใดแล้ว
โอ้ยโดมันเรียบร้อยละแม่น้อยบอกมันละ
คนป่า
ครับเดี๋ยวขอกันมาที่ครับ มาเร็ว
โดมาแล้วเอกเอกเอก
โอ้ยบักโดอยู่ทางหลัง
บอกมันแน่ บอกมันแน่
ไปกันเด้อ ฮะ สองพ่อบ่
พอวะ
ไป
โหดเป็นไงเข้าหนึ่งพอเดือน
สมสม
ร้อยเอ็ดใน
โลดละบ่
อำเภอใดอะเอก
โหลดก่อนค่อยไป
นี่เลยราศีไปกับหอดพ้นไส้หน่อยหนึ่งกับหอด
บ่
สุวรรณภูมิ
5 นาทีพอแม่บ่ต้องเอาหลาย
อ๋อสุวรรณภูมิค่ะสุวรรณภูมิ
ก็นั่นแหละแล้วแต่
3 นาที 4 นาทีก็ดับไปโหลด
ร้อยเอ็ดนะคะ
จังหวะ
ไจแอ้นค่ะตัดผมใหม่
สวัสดีครับ
ไปใส่เสื้ออันเสื้อยืด
โนบิตาเกิดยังว่าไปแปลงร่างเป็นโนบิตามันจะออกใจแอน
ไปใส่เสื้อยืดอันโตคอยาน
อุ้งยิงว่า หน้าคือดุกดิกแห้งดุกดิก เออคือดุกดิกแห้งพุ่นว่ะ
<laughs> สรุปแกควรจะดีใจไหม
สบายคือดุกดิกก็ดีเลย
ก็บ่ได้ว่าแต่ว่าแกควรจะดีใจหรือเสียใจ
บ่ต้องเฮ็ดหยังนั่ง นั่งแล้วก็ม่วนไปแต่ละมื้อนะ
นั่งแนมผู้นั้นผู้นี้บ่
ไอ้นั่งแนวผู้นั้นผู้นี้ แล้วก็เล่นกับผู้นั้นผู้นี้
แล้วก็กินแล้วก็ขี้
แล้วก็กินแล้วก็นอนแล้วก็ขี่ให้คนเมียนขึ้นน่ะนั่งเมียน
อืม
โอ้ยบ่แม่นดอก ไปแล่นออกกำลังกายก็ขี่อยู่
<laughs> ทั้งแล่นทั้งปวดขี้
แล่นไป อดบ่ได้แวะข้างทางก่อน ขี่แล้วแล่นต่อ เอาเมื่อกี้ลีเลยยังมื้อเช้านะ
ขี่ก้องไง
เฮ้ย เฮ้ยมันเกี่ยวกับแบบ
ขี่ก้องไง
ระบบย่อยเวลาวิ่งใช่ไหม ใช่ไหมเวลาวิ่ง
บ่มันเป็นเวลาขี่ของมันอยู่แล้วยามมื้อเช้านะ
คือมันอดตั้งแต่เมื่อคืนบ่
แม่นก็คือว่าตื่นเช้าขึ้นมาถ้าเฮาบ่พามันไปแล่นเร็วมันสิขี่อยู่นี่
อ๋อ
แต่ถ้าเฮาพามันไปปึ๊บมันก็สิไปขี่อยู่พุ่น
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วมันตื่นขึ้นเฮาต้องพามันไป
พาไปขี่
แม่นมันสิได้ไปขี่อยู่พุ่นฝึกมันไว้
มื้อใดฝนตกก็
มื้อใดฝนตกก็เมียนเอา
<laughs>
เฮ็ดจั่งใดได้
มันคือสิบ่ตกดูดอกเนาะฝน หมดแล้วล่ะ เตรียมออกเดินทางแล้วค่ะ สุวรรณภูมิร้อยเอ็ด FC น้องอุ๋งอิ๋งไปให้กำลังใจอีหลาหน่อยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง กำลังใจกัน FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ม่วนๆค่ะ แต่ทางอุบลตอนนี้ฝนน่าจะตกนะคะ เนี่ยค่ะ แนมไปเมื่อกี้ FC จากอุบลค่ะ พ่อเพิ่นมาจากแถวหัวสนามบินนะคะ แล้วก็มี FC ฝากเพิ่นมาร่วมกฐินนำค่ะ 3-4 ท่านนะคะ 3-4 ท่านนะคะ พ่อก็มาตั้งใจมาขนาดบ่เคยมานะคะ ไปกระถามทางหลงไปในเมืองศรีสะเกษเลยค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วค่ะ อยากมาทำบุญร่วมกับน้องนะคะ อีก 2-3 มื้อค่ะ ใกล้แล้วค่ะ มีโอกาสก็ทำนะคะ คิดดีทำดี สิ่งดีๆก็จะตามมา FC หลายๆท่านจะคอมเมนต์เข้ามาประจำนะคะ ให้ในช่องป้านางสิเห็น FC สิโหลดขนาด
3 นาทีเองเนาะ
เฮ็ดปก เฮ็ดปกได้นี่ประวันเฮ็ดปกขนาดค่ะมึงตั้งใจ อื้อหืออื้อหือ
ค่ะเฮ็ดไปจังสั่นละพี่น้อง
โอ้ยจะว่าแบบนั้น
สิบเลี้ยววะ กะพากันเอิ้นพี่น้องกันนั่นล่ะค่ะ เฮาก็เป็นพี่น้องกันเนาะ
อนุบาลน้อยตื่นแล้วครับ
ไปเลยค่ะ
ตื่นแล้วครับ
โอเค
น่ารักไหมครับ
โอเค โอเค
น่ารักมั้งน่าฮักบ่ บักหมู บักหมู เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ป้านางไม่อยากหยุดงาน เอ้ย เอ็ดหยัง
เร็วบ่
เพราะว่าคิดพ้อเขา
เร็วบ่
ว่ายามมื้อเช้า
เฮ็ดเร็วบ่
คือสินั่งพะวออยู่แคร่จั่งซี้นะคะ
เจ๊เฮ็ดเร็วแฮงบ่
แล้วเราจะ เฮาอยู่ในบ้านเราก็ต้องคิดฮอดเขานะคะ
เจ๊เฮ็ดเร็วแฮงบ่
นะคะ
เฮ็ดเร็วบ
เอาเจ้าบอกบักหมูมันหอมเจ้าเบิ่งติ
่ ดูดิหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มกัน หอมแก้มหอมแก้มกันเอาแก้มมาหอม
หอมหอมหอม
สวัสดีค่ะ
หมู
สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ
ไปแล้วค่ะทีมรถตู้นะคะ
ทีมรถตู้ก็จะได้เคลื่อนออกแล้วเนาะค่ะ
ไปทางสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดค่ะ
จะไปทำการแสดงที่สวรรณภูมิร้อยเอ็ดค่ะ
บอกดีล่ะ สุวรรณ
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ด
เราเป้าอยู่ไส
ซาลาเปาอยู่ในตู้ ฝนจะตกแล้วนะเก็บเสื้อผ้าได้เลย
ฝนมืดมาแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บผ้าค่ะรถตู้ออกเดินทางแล้วค่ะ
เดินทางเรียบร้อยค่ะ
เพราะเอ้ยรถพ่ออาชิตาคือกลายเป็นสีครีมไหม
ถอยหลัง
เฮ้ยปกติสีขาวบ่แม่นบ่เจ๊คือเป็นสีครีม
ถอยหลัง เอากันแล้วท่าแป้งมันเนาะ
เดินทางแล้วค่ะ
ทีมรถตู้ไปแล้วค่ะ
คิดเบิ่งเอาว่าไกลส่ำใดก็ยังมา ขอให้เป็นบุญนะคะ
นี่ค่ะ ไปแล้ว
สุดยอด
ตามติดๆคือพ่ออาทิตย์ออกไปแล้วค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองทุกคนให้เดินทางปลอดภัยถึงที่หมายปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเดินทางไป หม่องใดก็ให้ปลอดภัยนะคะ
เดินทางไปทำงานก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
เบิ่งแยงกันเด้อค่ะสาธุ
ไปยาค่ามายาของเงินทองไหลมาเทมาเนาะค่ะ อยู่ดีมีแห้งสุขสุคน ไปทำการแสดงที่ไหนก็ขอให้ FC ลาก FC หอม
ฝากช่องด้วยล่ะ
เยอะๆ มีแต่คนหาคนหอมอีหลานเนาะค่ะ
อ้าวฝากช่อง
สวัสดีค่ะ ฝากช่องป้าวัน กดติดตามช่องป้าวัน แม่ครัวน้องอุ๋งอิงนั่นเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องป้านาง แม่บ้านน้องอุ๋งอิงท้องพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิง บุญแนวแล้วแต่สีเห็นเนาะค่ะ ทีมหลังบ้านค่ะ สุผู้สุคนค่ะ โอ้ย มาหอมแก้มก่อน หอมแก้ม
กดยังอีกกดยังอีก
อย่าลืมกดขับเนี่ยก่อน กดไลค์กดแชร์กดขับสไครด้วยค่ะ มาหอมแก้มแม่หน่อย มาหอมแก้มไม่ได้หอมหลัง
ดุกดิกว่า แหนไม่ใช่นี่ก่อน
นี่หอมแก้ม หอมแก้ม
ดุกดิกว่าแฮนแฮน
หอมแก้ม
นี่เสียงหอมไม่เสียงดังฟิตเลยเลยค่ะ
ไม่เอา พอแล้ว
น่ารักน่ารักไอหมู
บรรยากาศตอนแรงค่ะ ไปไล่ตายบ่พี่น้อง
เล่าผมดุกดิกดุกดิกเล่าผม
ไม่ได้ล้าวไม่ได้
<laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ